สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากจะมาแนะนำที่เที่ยวใน Shizuoka นะคะ สถานที่แรกเลยก็คือ kawazu seven waterfalls นะคะ ที่นี่สวยมากๆเลย น้ำสีสวยเหมือนมรกตเลยค่ะ มุมนี้เหมาะแก่การถ่ายรูปถ่ายคลิปมากๆ ส่วนที่นี่คือถ้ำ ryugu Toji beach ค่ะ อยู่ข้างๆกับถ้ำเมื่อกี้เลย ตรงนี้คือขึ้นมาจุดชมวิวบนตรงถ้ำเมื่อกี้อะค่ะ ขึ้นมาวิวก็จะประมาณนี้เลย สวยมากๆ ส่วนที่นี่คือ Kisami ohama beach ค่ะ ตรงนี้ Shirahama beach ตรงนี้คนจะมาเล่นกันเยอะมากๆเลยนะคะ มันอยู่ใกล้ๆแถวกับสถานีรถไฟอะเนาะ และนี่คือที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ ศาลเจ้า อิวามูโระ เดินข้ามสะพานไป น้องก็จะเป็นเกาะแบบนี้ ขอพรเสร็จก็กลับบ้านกันจ้า